อำเภอห้วยคด อำเภอบ้านไร่ เนี่ยมาแป๊บเดียวก็ล่มแล้วเย็นแล้ว ถนนแตก ผืนป่าตะวันตกระวังช้างป่า เฮ้ยเดี๋ยวกันหลัง สุดลูกหูลูกตาเลยป่าอ้อย ป่ามันอืมก็มีป้ายบอกตลอดนะ เข้าไปได้เหรอครับ ถึงแล้วต้นไม้ยักษ์ถึงแล้ว ก็ตอนนี้บ่ายสอง จะเข้าบ่ายสองอีกแปดนาทีบ่ายสองก็ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำอยู่ก็ ตัดสินใจแล้ว ว่าจะแอบไปดูน้ำตกไซเบอร์หน่อยก็ปิดคงปิดเหมือนกัน ก็เลยจะไปดูต้นไม้ ยักษ์ก็ชั่วโมงหนึ่ง ดู บ่ายสี่ แล้วก็ห้าโมงออกเดินทางกลับ คิดแผนอย่างนั้นนะครับ ก็นั่ง ชาร์จแบตดูมือถือเรียบร้อย สามสองแปดสอง สู่ ต้นไม้ไทรยักษ์ ว่าจะไปแอบดูผืนป่า ห้วยขาแข้งซะหน่อย อำเภอห้วยคด ฤดูร้อนแแล้ว ก็เดือนปลายเดือนมกราจะเข้ากุมภา ความแห้งแล้งของพื้นที่ นี่ละมั้งผืนป่า ห้วยขาแข้ง อยู่ทางขวามือของผม น้ำตกไซเบอร์ น้ำตกผาร่มเย็น วัดเข้าทำวง เก็บขยะข้างถนน อืม แค่นี้ก็ต้อง แค่นี้ก็เป็นอาชีพของการเลี้ยงตน ขยะที่ตกหล่นอยู่ข้างถนนค่อยๆเก็บ มาขายนะ ก็มาแอบดู ผืนป่าห้วยขาแข้งครับ <laughs> น้ำตกไซเบอร์ว่าจะ ก็ทางผ่านจะไป ไซใหญ่ ก็ไปเห็นดูป้ายปิด แล้วก็กลับ อืม ป่ายังเป็นป่าอยู่เลย เนี่ย มาแป๊บเดียวก็ร่มแล้ว เย็นแล้ว เข้ามาก็เย็นสบายแล้ว ผืนป่า อืม ก็ปลูกต้นสักกันเว้ย ปลูกยางพาราร่มเย็นเป็นสุข ลมว่ะ จ้า ดูแล้วครับเพื่อต้องเลี้ยว แต่ขอไปดู ถ่ายป้ายก็ยังดี น้ำตก แก่งสาวน้อย น้ำตกไซเบอร์ ปิดปิด น้ำตกไซเบอร์ปิด ตรึบตรึบตึบตึบตรึบตึบตึบตรึบตึบตึบ ถนนแปลก เพิ่งเคยเห็น เกาะกลางเป็นต้นไม้ โอ้ ดีไซน์ดี โอ้บ้านใครน้อทำไมโชคดีจังได้อยู่ กลางป่ากลางเขา โอ้ย ผืนป่าตะวันตกห้วยขาแข้ง โอ้ภูเขาเป็นลูกๆ สองกิโล แถวนี้ก็มีบ้านคน โปรดระวังช้างป่า เฮ้ยเฉียวสันหลัง ป่าแล้วนะครับผม เข้าเขตผืนป่าแล้ว ระวังช้างป่า คงไม่มาหรอกมั้ง โอ้ย ปิดปิด ปิดปิด เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำคือชีวิต ก็ขี่ไปเรื่อยแหละครับ ไปที่ไหนก็ปิดหมด <laughs> ไปตั้งแต่ป่าหุบป่าตาดโน่นครับ
แข้งไปไหมยัง
อะไรครับ
ขาแข้ง
ยังครับ
กำลังตักไปนู้นบอกห้าสิบโล หัวแข้งไม่ปิดแล้วเขาบอก
โอ้โหไปไม่ถึงแล้วครับวันนี้
มาจากไหนฮะ ไปแก่นมะกรูดมายัง
อะไรครับ แกงมะโกดยังครับ
ขึ้นถึงเขาเลยนะไปสายนู้นเลยนะ
ไม่ใช่น้ำแห้งแล้วเหรอครับ
แก่นมะกรูด
ก็ตอนนี้อยู่ ทางเข้าน้ำตกไซเบอร์ก็ไม่อนุญาตให้เข้านะครับ ก็อยู่ในช่วงโควิด ในที่สุดก็มาถึง พื้นป่าแห่งห้วยขาแข้งมรดกโลก ทางธรรมชาติห้วยขาแข้งส่วนหนึ่งคือ น้ำตกไซเบอร์ก็เป็นเทือก ของเขตห้วยขาแข้งขนาดใหญ่ อากาศก็เย็นๆนิดนึงแต่ความแห้งแล้งก็ยังมีอยู่ ก็ มาถึง แล้วได้สัมผัสห้วยขาแข้ง ตอนนี้ ตอน บ่ายสามบ่ายสองสิบห้านาที
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติห้วยขาแข้ง ก็กำลังจะไปต้นไม้ยักษ์ ฝั่งโน้นก็เป็นผืนป่า ห้วยขาแข้งครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่การเกษตร อืมแดดร่มหน่อย ก็ยังเดินทางอยู่นะครับตอนนี้ก็อีกสิบ ประมาณสิบห้ากิโลก็จะถึง ไทรต้นใหญ่แล้ว ต้นไม้ยักษ์ ก็ไปลุ้นดูว่าจะได้เห็นหรือเปล่าหรือได้เห็นแต่ทางเข้า แถวนี้เริ่มเป็นป่าอ้อยแล้ว ยางจากยางพาราเป็นป่าอ้อยฝั่งโน้นจะเป็นโนนมากกว่าฝั่งนี้จะเป็นที่ราบ อากาศก็ ร้อนๆ สุดลูกหูลูกตาเลย ป่าอ้อย ป่ามัน ก็สามศูนย์แปดสอง ทางที่เดินทาง จุดนี้ติดชายป่านิดนึง บ้านผาทั่ง วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี ติดภูเขาก็เป็นติดชายป่า ก็เย็นขึ้น โอ้ มีแม่น้ำด้วย มีน้ำ ตำบลห้วยแล้ง ก็แถวนี้ต้องระวังรถบรรทุกอ้อย อ้อยเยอะ ก็บรรทุกส่งโรงงานน้ำตาล โรงงาน หีบอ้อย อำเภอบ้านไร่ ก็จะไปชมต้นไม้ยักษ์กัน โอ้อีกตั้งสามกิโลสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตลาด เก้าร้อยเมตรร้อยเมตร อืมก็มีป้ายบอกตลอดนะ ค่อนข้างจะไปง่ายอยู่ ต้นไม้ยักษ์สองร้อยเมตร อืมมีน้ำด้วยเว้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย และเลี้ยวซ้าย เข้าไปได้เหรอครับ หมูครับ มาวันไม่มีคน ถึงแล้วต้นไม้ยักษ์ถึงแล้วต้นไม้ยักษ์ถึงแล้วต้นไม้ยักษ์ถึงแล้ว ต้นไม้ยักษ์ถึงแล้ว โอ้ย โอ้ยเรามาจอดถึงที่เลยตอนเนี้ย ผิดกติกามารยาทหรือเปล่า
ใหญ่จริง ถึงแล้ว ที่ได้เห็นที่ได้เจอ ต้นไม้ยักษ์ ใหญ่สมชื่อ เมื่อกี้ก็เดินรอบหนึ่งรอบ ที่เที่ยวที่ได้มาที่ได้เจอ